หนูอยากออกไปเที่ยวแล้วค่ะ
จะไปประตู
เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า พอรู้ว่ามีพี่จันอยู่ด้วยเนี่ย วันๆก็จะรออยู่แต่ที่ประตูครับทุกคนครับ เพราะคุณเขารู้ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ย คุณเขาเนี่ยอาจจะได้ออกไปเที่ยว เขาก็เลยขยันทำแบบนี้ให้ดูครับ
รู้ที่นะ นาไม่อมโซ่ลูก
พี่แอด พี่แอด ต้องทำแบบนี้ค่ะ ถ้าหนูเนี่ยอยากไปเที่ยว
พี่รู้
แล้วทำไมพี่แอดไม่ช่วยหนูล่ะคะ
มีแม่จันคนเดียวก็พอแล้วมั้งมีนา
มัวแต่ยืนขำหนูค่ะ ไม่ช่วยหนูเลย
อ้าว ก็ยังไม่ถึงเวลานี่นา เป็นเด็กก็ต้องควบคุมเวลาไว้ด้วยสิว่า เวลานี้เนี่ยทำอะไร ผู้ใหญ่เขามีเวลาของเขาด้วยนะ
เด็กค่ะพี่แอด เด็กค่ะ จะให้ตรงเวลาแบบผู้ใหญ่เนี่ย มันยากอยู่นะคะ
ก็เข้าใจอยู่ มีนาก็ต้องฝึกสิคะ เดี๋ยวก็เก่งแล้วอ่ะลูก
หนูไม่อยากเก่งค่ะ รอเก่งก็อดเที่ยวอะสิคะ
หลังจากนั้นเกมก็เริ่มต้นขึ้นครับ มีนาพยายามดึงโซ่คล้องประตูให้ขาดให้ได้ครับ สงสัยจะใช้คำนี้ครับว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จของหนูเนี่ยก็รออยู่ที่ปลายทางของความพยายามเสมอ เธอเลยไม่ยอมลดลงเลยสักนิดเดียวครับ
ทำไมโซ่มันแข็งขนาดนี้ อยากรู้เชียวจะแข็งแรงแค่ไหนเชียว คอยดูนะจะดึงให้ขาด ใส่หลวงพ่ออะไรเนี่ย ทำไมเหนียวจัง เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ โถเอ้ย ไม่เที่ยวก็ได้ พี่โซ่ใจร้าย แข็งแรงเกินไปไม่เกรงใจเด็กอย่างหนูเลย
สรุปให้เลยครับว่าเด็กเขาอดเที่ยวครับ เพราะพี่ต้ากับพี่จันเนี่ยมีภารกิจต้องไปหาน้องมานีครับ ดูแลน้องไปพักหนึ่งแล้วก็ต้องรีบเดินทางไปเขาตะเกียบทันทีครับ แล้วก็ต้องขับรถกลับมาดูแลน้องต่อ ช่วงนี้ชีวิตวนเวียนอยู่กับแบบนี้แหละครับ เพราะว่าภารกิจและหน้าที่ครับ เอาละครับ มาดูกิจกรรมการกินกันต่อครับ มีนาเนี่ยคือช้างพังที่ไม่ได้แปลว่าช้างผู้หญิงนะครับ แต่แปลความแบบง่ายๆสไตล์น้องมีนาเลยก็คือ ช้างจอมทำลายครับ หลังจากเปลี่ยนถาดใบใหม่ใหญ่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ แต่ว่าเธอเนี่ยเหยียบจนเละเทะไปหมดครับ ก็สนุกสนานกับกิจกรรมของเธออยู่ตัวเดียว ในขณะที่พ่อต้ากับพี่จันได้แต่ยืนส่ายหน้า วันนี้พี่ทั้งสองเขาแก้เกมแล้วครับ แก้เกมแบบไหน แบบนี้สิครับ สมาชิกเนี่ยก็คงได้แต่อมยิ้มครับ พี่ต้ากับพี่จัดเปลี่ยนจากถาดใส่ผลไม้มาเป็นใบกล้วยครับ
เหวอไปเลยค่ะพี่แอด ผลไม้วางไว้บนใบกล้วยให้หนูกิน
และพี่เขาบอกหนูว่าไงครับมีนา
ลองกินค่ะ อร่อยเหมือนกันเลย
ดีแล้วของจะได้ไม่พัง
พี่แอดจะซ้ำเติมหนูทำไมอีกอะคะ
อุ๊ยพี่ก็ลืมตัวไปจริงๆ ดีนะเนี่ยกินแบบนี้ อุปกรณ์ธรรมชาติ กินก็แบบธรรมชาติ แถมนักแสดงก็ยังเป็นมีนาอีก โอ้ยพี่แอดว่าเหมาะสมมากๆเลยครับมีนา
พี่แอดอย่าไหลค่ะ หนูรู้ทันนะคะ
น่าจริงๆอยู่นาดูเข้าท่ามากๆเลย พลาสติกมันเป็นมลพิษทางสิ่งแวดล้อม เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้ามีนาไม่ใช้ถาดแบบนี้เนี่ย ก็เหมือนช่วยโลกเราเลยนะ
เหรอคะพี่แอด
ใช่เลยค่ะ
ถาดอันเมื่อวานเราเตะไว้ไหนแล้วลูก หือ ถาดอันเมื่อวานนะลูกมันใหม่เลยนั่นน่ะ เตะไว้ไหนแล้ว
หลังจากนั้นมีนาก็สนุกกับการกินแอปเปิลครับ ทุกคนครับ วันนี้เขาโชว์การกินแอปเปิลจนหมดเลยนะครับ
กินช่วยหยิบ
ขอบอก แถมอุปกรณ์ที่วางไว้ให้น้องกินก็คือใบกล้วยครับ สวยงามเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ อ่ะกินเสร็จแล้วทำตัวยุ่งวุ่นให้ดูสักนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะถ้ามีพี่จัดอยู่ด้วยเนี่ยแปลงร่างเป็นช้างเป็นลิงได้ทันทีเลยครับไม่หยุดสักประเดี๋ยวหนึ่งโชว์และอวดได้ตลอดเวลาเลยครับคำว่านิ่งหน้าตาเป็นแบบไหนอย่าถามมีนาเลยครับค่อยกลับมาหงอยอีกทีตอนที่พี่จัดเนี่ยเขากลับบ้านไปครับมีนาก็คือมีนาเลยครับทุกคนอะไรที่น้องแสดงออกมาเราก็คิดและบอกได้เลยว่าน้องเขาเนี่ยมีความสุขเพราะฉะนั้นมีนาครับหนูลุยเลยครับพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขายแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับขอบคุณครับก่อนจะปิดคลิปนี้ดูเด็กฉี่ราดแล้วก็อือราดก่อนนะครับ
พี่แอด อย่าค่ะ
ไม่ทันและมีนาโชคดีนะคะ
เหยียบ